การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2563 ถึง 30 กันยายน 2563 ชื่อผู้รับการประเมิน ว่าที่ร้อยตรีสมควรคงเงิน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง ครุประชาสามัคคี วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจนโยบายและแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูบุคลากรในสถานศึกษาและผู้ปกครองในชุมชน 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสำโรงครุประชาสามัคคี มีการบริหารการพัฒนาหลักสูตร การบริหารการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบและประเมินคุณภาพผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีการบริหารพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรและพัฒนาหลักสูตร บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนและออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติจริงมีบันทึกหลังสอน จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีแผนการนิเทศและดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามที่กำหนด นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย และมีการประเมินตามสภาพจริง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารกิจการนักเรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนได้วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่ 2 การประเมินปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวมไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจ และหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ 2. การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 3. มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ 4. มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ 5. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ 6. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม 6. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 1. กิจบัตรร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ลงสู่ชั้นเรียนและทบทวนการปรับหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2562 2. วิทยากร อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การบริหารการเงินบัญชีและพัสดุระดับสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 7-8 มิถุนายน 2562 3. กิตติบัตรคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามและคัดเลือกโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ 1. รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันการจัดค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รวมได้รางวัล 10 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง 1 เข้าร่วม ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ 3. คุณครูอนงศรีเพชรจิต ได้รับรางวัล ครูสหกรณ์ดีเด่นประจำปี 2563 จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี 4. เด็กหญิงเกษราสุวรรณศรี ชนะเลิศ การประกวดเขียนเรียงความการสหกรณ์ประจำปี 2563 5. เด็กหญิงยนศิพัตตาวงชาลี รับยกย่องให้เป็นเด็กดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2563